ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ รายการเนี้ครับก็มานำเรียนเสนอเกี่ยวกับสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย ก็เช่นเคยครับ วันนี้ก็ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ขออนุญาตนะครับ เอาคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ย เกี่ยวกับคดีรถชนเนี่ยมานำเรียนนำเสนอกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ในกรณีนะครับที่การที่จะกล่าวอ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยหรือไม่นะครับ ก็เราต้องดูว่าเหตุนั้นเนี่ยมันเป็นเหตุปัจจุบันทันด่วนหรือไม่ ถ้าหมุนเกิดว่ามันเป็นเหตุปัจจุบันทันด่วนเช่นอาจจะเป็นภัยธรรมชาติเองก็ดีนะครับ หรือว่าเป็นเหตุเนี่ยซึ่งบุคคลเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับ คดีเนี่ยครับก็ จำเลยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งขับรถเนี่ยไปในทางราชการ บังเอิญว่า รถที่จำเลยขับนะครับ ก็ฝากระโปรงเนี่ยหลุด เนื่องจากว่าขอที่เกี่ยวกับกระโปรงรถนะครับ ด้านหน้าเนี่ยสปริงมันหลุดแล้วก็เก่านะครับ บวกกับว่าไปปะทะกับแรงลมนะครับ ก็ทำให้ฝากระโปรงเนี่ยหลุดปลิวนะครับ พอหลุดปลิวไปแล้วเนี่ยฝากระโปรงเนี่ยได้ไปตกรถของผู้เสียหาย ซึ่งเป็นเหตุให้ผู้เสียหายเนี่ยครับได้รับบาดเจ็บสาหัส คดีเนี่ยครับเขาก็ฟ้องจำเลยมาด้วย แล้วก็ฟ้องกับ หน่วยงานของรัฐมาด้วย เป็นจำเลยร่วมกันนะครับ ก็คดีเนี่ยครับจำเลยก็กล่าวอ้างว่าเนี่ยจำเลยเนี่ยใช้ความระมัดระวังดีแล้ว เหตุเนี่ยที่ฝากระโปรงหลุดเนี่ยเป็นเหตุสุดวิสัย ซึ่ง จริงๆแล้วนะครับ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับ ว่าเหตุสุดวิสัยเนี่ยก็ต้องเป็นเหตุที่ไม่สามารถเนี่ยที่จะป้องกันได้ ซึ่งเป็นอาจจะเป็นภัยธรรมชาติเองก็ดีหรือเหตุปัจจุบันทันด่วนนะครับ ซึ่งใครเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกันได้เลย ก็ อย่างที่นำเรียนนะครับ ไม่ว่าการตรวจสอบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจ้าของรถเนี่ยสามารถป้องกันได้ ดังนั้นนะครับคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็จึงตัดสินมานะครับว่า เหตุที่ฝากระโปรงหลุดเนี่ยของรถ จี๊ปคันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เกิดจากเหตุสุดวิสัย ศาลเนี่ยก็พิพากษานะครับให้จำเลยเนี่ยต้องร่วมกันนะรับผิดนะครับกับผู้เสียหายในคดีนี้นะครับ ก็ อยากให้คนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ถ้ามีรถเนี่ยก็ต้องหมั่นตรวจตาแล้วก็หมั่นตรวจเช็คนะครับ หากท่านเนี่ยสนใจเนี่ยที่อยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดคำพิพากษาศาลฎีกานี้คดีนี้เพิ่มเติมนะครับ ท่านก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หกหกสามทับสองห้าหนึ่งแปด นะครับ ก็อาจจะเป็นฎีกาที่เก่าหน่อย แต่ว่าก็สามารถใช้มา ยึดเป็นแนวทางปฏิบัติได้ วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลา ดูคลิปของเรา ก็หากท่านเห็นว่าคลิปเนี้ยมีสาระและเป็นประโยชน์นะครับ ก็อยากให้ท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับทีมงานทนายอ้อด้วยนะครับ วันหน้าหากเรามีสาระดีๆที่จะมานำเรียนเนี่ย ทางเราเนี่ยก็จะขออนุญาตนำคลิปดีๆเนี่ยมานำเสนอต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณท่านมากครับ